อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับจูล่งทวนคุณธรรมครับแม่ น้องๆอยากให้เล่นเขาว่างั้น เดี๋ยวลองไปเล่นกันดูนะครับว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าที่ผ่านมาครับล้มละลายครับคือการเล่นจูล่งทวนคุณธรรมเหมือนเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ใช่เล่นง่ายๆนะครับการที่จะไม่ฆ่าใครเลยแล้วไม่ทำหาอะไรเลยแล้ววิ่งไล่ตีป้อมอย่างเดียวกับ patch ที่ damage แม่งโคตรแรงโคตรมหาศาลของฮีโร่แต่ละตัวนะครับ เดี๋ยวมาลองเล่นดูแล้วกันนะครับว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะฮะ ไป คือเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะเล่นได้ครับเดี๋ยวนี้อาจจะยากนิดนึงเนื่องจากด้วยตัว patch ด้วยอะไรด้วยนะ item นะครับพี่จะใช้โอ้โหกันไกลก็ช่วยอะไรจูล่งไม่ได้นะ คือถ้าอย่างนั้นนะพี่ออกของวิ่งไววิ่งไววิ่งไวมันก็มีแต่เสียงแห่งสายลมอะครับ คือคือต้องบอกว่า patch เนี้ย มันยากตรงที่ว่า มันวิ่งไวอย่างเดียวมันไม่รอดเลยดิ คือ speed เนี่ยบวกยี่สิบจริงเมื่อก่อนเนี่ย speed มันบวกเยอะกว่านี้เดี๋ยวนี้เนี่ย speed บวกยี่สิบถ้าวิ่งไวอย่างเดียวคือมันไม่รอดตรงที่ว่า มีแต่วิ่งไวไม่มีหาอะไรเลยก็ไม่ได้ อ่าพี่ออกอันนี้อันนึงแล้วกันนะเพราะว่าอันนี้จะช่วยตีไวนะครับเดี๋ยวแก้ item ก่อน โอ้ยากอ่ะยากอ่ะโจทย์ยากชิบหายเลยอ่ะจูล่งจูล่งทวนคุณธรรมแผ่นนี้นี่แม่งเป็นอะไรที่แบบว่า อันเนี้ยจะช่วยให้ตีป้อม แบบตีรัวๆตีไวขึ้น แต่ว่าไม่เกี่ยวกับไอเอฟเฟกนะครับเอฟเฟกเนี่ยเราไม่ได้สนใจ นะครับเอฟเฟกเราไม่ได้สนใจครับแล้วก็หู <laughs> แม่งเป็นโจทย์ที่ยากยากโคตรๆเลยกับการที่แบบว่าไปตีป้อมด้วยความเร็วแสงเนี่ย อ่าเอานี้ไว้อันนึงดีกว่าอันนี้แทนอันนี้ดีกว่าครับอันนี้เนี่ยไม่บวกไม่ไม่ได้บวกวิ่งไวด้วยครับบวก บวกแค่ speed โจมตีกับโจมตีกายภาพโอกันก็ไม่ได้กันอะไรเลยครับ โอ้ยหนักเลยว่ะ จะออกอะไรให้มันตีไวๆอย่างเดียวอ่ะเอาเอานี้แล้วกันนะเราใช้เกียร์แบบว่า เกียร์แบบ basic ของเราเลยแล้วกันนะสำหรับจูล่งทวนคุณธรรมจริงๆจริงๆแล้วอันเนี้ย พี่ออกมาแค่เพื่อว่าใช้คำว่า เฮ้ย ออกมาเพื่อที่ว่าเวลาตีป้อมจะตีไวขึ้นแล้วกันนะครับ ไป เดี๋ยวเราลองไปเล่นกันดูครับว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะครับ โอ้โหไม่ไม่ไม่รู้อ่ะดูจากสถานการณ์แล้วแม่งแบบวิ่งหนีตีนแบบ มันไม่ได้ยากมันมันไม่ได้มันมันมันจะบอกว่ามันไม่ยากก็ไม่ใช่ครับเพราะว่าแผ่นนี้ damage แม่งหนักมากแล้วจูล่งเนี่ยเป็นตัว damage ง่อยอยู่แล้วฮะ แล้ว skin ใหม่ด้วยครับโคตรเรียกตีนเลยครับ มามามาเดี๋ยวเรามาวิ่งสี่คูณร้อยกันครับไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้นะเดี๋ยวรู้ฮะ นักฆ่านะครับจูล่งนะ spell spell เอ่อพี่ใช้เป็น flicker ดีกว่ามั้ง flicker น่าจะหนีได้หรือว่าอันนี้ดีวะ Flicker น่าจะหนีทันท่วงที อ่า อันนี้ใช้ slow วิ่งเร็ว
Creatures.
ใช้ slow วิ่งเร็วแล้วก็ใช้ cooldown ลด cooldown skill เพื่อที่จะใช้บ่อยๆแล้วกันนะ งงเงินไม่เพิ่มล่ะ Flicker กับวิ่งเร็วเหรอจุดประกายเหรอ Flicker น่าจะล่อตีนได้เยอะกว่าจุดประกายนะแผ่นเนี้ยถ้าเกิดจุดประกายเนี่ยวิ่งหนีอ่ะจูโร่งมันวิ่งหนีอยู่แล้วอ่ะ ulti มันก็วิ่งหนีอยู่แล้วเอา flicker มาไว้แบบสถานการณ์ฉุกเฉิน แล้วออก item roam ด้วยไหมเออเราต้องออก roam ด้วยออก roam ด้วยเดี๋ยวออก roam ล่องหนเพื่อวิ่งหนี เอ็มเอ็มกระตุ้นไม่เอาไม่ตีมันแต่เราต้องมีหนีด้วยเราจะตีอย่างเดียวไม่ได้ เพราะเราจะไม่ฆ่าใครเลย แล้วดูฮีโร่ฝั่งเราก่อนดีกว่า นรกชัดๆอ่ะ <laughs> ฮีโร่ฝั่งเราแม่งนรกชัดๆอ่ะ กูว่าไม่ดีแล้วล่ะ <laughs> กูว่าไม่ดีแล้วล่ะดูจากฮีโร่ฝั่งเตงแล้ว ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราออก roam เดี๋ยวเราออก roam แล้วเราจะป่วนอย่างเดียวเราออกโอ้โหออก roam ก็ไม่ได้ตังค์อีกอ่ะ อูแม่ง เฮ้ยออก roam ก็ไม่ได้นะออก roam ก็จนนะ เอาไงดีวะเนี่ย คือเอาดัต โอ้ไลลาเวลเวล mage กลางอยู่แล้วอะยังไงพี่ก็ต้องออก roam อ่ะถ้าไม่ออก roam ก็ไม่ได้อีก มามามาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะออก roam เลยเราจะไปวิ่งป่วน เออ <laughs> เดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะออก roam แล้วไปวิ่งป่วน ไปวิ่งป่วนแบบ ไปวิ่งป่วนอย่างเดียวแล้วกันเพราะว่าเพราะว่าเราจะไม่ฆ่าใครนะ มาดูกันครับว่าจูล่งทวนคุณธรรมของเราจะเล่นได้หรือเปล่านะครับอ่าพี่จะใช้เป็น roam ล่องหนแล้วกันนะครับเพราะว่าน่าจะช่วยพี่ได้นะนี่เดี๋ยวพี่ออก roam ให้เองไอ้น้อง
Campo de batalla.
ไปไปไปใครจะเปรี้ยวเลนไหนบอกนะพี่พาไป ไลลามึงไปนู่นไลลามึงไปนู่นเออมึงไปเลนทองไลลาเดี๋ยวกูไปช่วยมึงเองไลลา เอ้ยไม่เอาไม่เอาเราจะไม่ช่วยใครทั้งนั้นเราจะเป็น จูล่งทวนคุณธรรมเราจะไม่ช่วยใครทั้งนั้นเอ้ยเฮ้ยมึงตลกเหรอมาเดยูเดลา มาเดมาเดมาเดฮันน่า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 มานี่มานี่ยูเดลามานี่ ฮันน่า ไม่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 เราจะไม่ฆ่าใครเราจะไม่ฆ่าผู้คน พวกคุณจะมาทำอะไรผมไม่ได้ผมเอาผมดูดเวลอยู่ก็ได้เอา
Iron may break,
โอ้เจ็บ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 
but never my will.
เฮ้ยข้างบนทำไมมันเยอะจังวะ แล้วกูจะได้ item roam ไหมเนี่ย
Chaos will not
ฮันแน่ยูเดลา
prevail in this realm.
ฮันแน่ ฮัลโหลสวัสดีอุ้ย เดี๋ยวดอเป็นไงเป็นเทพสายแดนด้วยมาดูดูดูเดี๋ยวมันหวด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 
Chi, I hold my spear.
เป็นเทพสายโยกด้วยเดี๋ยวมันหวดหวดหวดเห็นไหมน้องดูดูลีลาการหวดพี่ด้วยนี่เดี๋ยวจะมันเคียนด้วยเคียนด้วยไม่ไหว หันตูดมันนะยูเดลา
Determined.
โอ้ยมึงมึงมึงเกือบมึงเกือบเข้ามาอยู่ในป้อมกูแล้วเดี๋ยวมันหวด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 ได้ไหมไหวมานี่มานี่มานี่ โอ้
My spear abides by the law of yin and yang.
อย่านะเว้ย ไม่แน่จริงพี่ยืนอยู่ตรงนี้ไม่ได้หรอไอ้น้อง ฮันแน่ฮันแน่รองเท้าพี่วิ่งไวด้วยน้อง อันแน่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 ไม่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 เล่นไม่เล่นไม่เล่น สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Enemigo ha sido asesinado.
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Will.
เคียนมันเคียนมันเคียนมันโบยโบยมัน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 
With chi, I hold my spear.
เดี๋ยวเราจะไปหาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเราเห็นพื้นที่การตีป้อมแล้ว ดัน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 โอ้ยแม่งลำใส่เลยชิบหายแล้ว
Sido asesinado.
ไม่น่าไม่น่าไปยืนดันใส่มัน
Un aliado ha asesinado a la tortuga.
ไปใหม่ครับไปใหม่ครับ ไปยืนดันใส่คอนคอนแม่งเล่นเลย ไปกวนตีนยูดาราต่อดีกว่า ฮัลโหลยูดารา
Iron may break,
เดี๋ยวพี่มันหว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 นมาเลย หวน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  ถอยก่อน
¡Ataquen!
แล้วกูออก item roam มาพวกมึงก็ไม่มาอยู่ให้กู roam เลยมานี่เข้าป้อมไปน้อง พี่ไม่ตีหรอก ยังอีกยังอีกยังอีกอีนี่ดิท้าทายอำนาจมืด
Triumph.
มันหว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 น ใครออก roam อีกวะเนี่ยกูออก roam คนเดียวไม่ใช่เหรอทำไมเงินกูไม่ขึ้นจาก roam เลยวะ กูออก roam หรือ jungle วะเนี่ย
Chaos will not
พี่ก็ออก roam ถูกแล้วนี่หว่า พี่ก็ไม่ได้ออก jungle นี่หว่า jungle มันต้องเป็นรูปมือ เฮ้ยพี่เห็นเป้าหมายด้านล่างแล้วเว้ย สวัสดีเว้ยเพื่อนหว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 น ไอ้เหี้ยชู
Sido asesinado.
แม่งเอ้ย เดี๋ยวพี่หาพื้นที่ก่อนเดี๋ยวหาพื้นที่ก่อน ไม่เป็นไรหรอกไม่นานหรอก
I hold my
Un enemigo ha sido asesinado.
ปัญหาคือออก roam แล้วออก roam แล้วไม่ได้ใช้คุณสมบัติ roam เลยเพราะว่ายืนเลนฟาร์มรวยกว่า รวยกว่าตัวที่ไม่ได้เป็น roam อะ อย่านะเว้ยกูหวดนะเว้ย
Necesito refuerzos.
เอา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 หลอนเหรอหลอนเหรอ เฮ้ยเราได้พื้นที่ในการตีป้อมแล้วนี่มันคือภารกิจและหน้าที่อันยิ่งใหญ่ของเราไอ้งัดไปดิมึงทำอะไรเรามึงจะมาลงมาลำเคลียร์คีปอะไรเรา เฮ้ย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 หวนหวนหวนด้วยมาได้ชู ชูกูมีทวนด้วยชู หวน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 ด้วยชูมาได้หวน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 
My spear abides by the
อย่านะชูกูหวนนะหวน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 มาได้ กูตีป้อมอย่างเดียวกูไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะหน้าที่ของกูมาแล้ว <laughs> นี่มันคือหน้าที่อันยิ่งใหญ่ของจูล่ง
Un aliado ha sido
ไม่เอาอะไรทั้งนั้นมาเพื่อตีป้อมกับวาร์ปใส่หน้าชาวบ้านเขาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตลกเหรอตลกเหรอยูเดลาหวดนะหวดนะมาเลยมาเลย ไม่ถอยเว้ย ไปเดินกวนตีนเขาดีกว่า อันนั้นน่ากลัวแล้วเอ้ยอะไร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  หวดหวดหวดมาเลยหวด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  หวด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 มาเลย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  ว้ายนายโมโหนายโมโหไปแล้วอะจ๊ะจ๊ะจ๊ะอะจ๊ะอะจ๊ะอะหวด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 มาเลย นายก็มาเด้นายก็มาเด้ โอ้ นี่มานี่มานี่เอาเอาต่อยกับเพื่อนกูก่อนกูไปแล้ว วิ่งแหกโค้งลงล่างก่อน เฮ้ยเราได้ item มาชิ้นหนึ่งแล้วเว้ย เฮ้ยเราได้ item แล้ว นี่หน้าที่อันยิ่งใหญ่เราต้องทำหน้าที่ภารกิจ mission แล้วก่อน
Tu equipo destruyó una torre.
ดูไว้ไอ้น้องเขาเล่นกันอย่างนี้จูล่งอ่ะ อยู่ทำเหี้ยอะไรล่ะมันมาแล้ว กูไปยืนกวนตีนมาหลังบ้านกัน <laughs> ไอ้มาดิไว้หวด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  <laughs> ฮันแน่ อุ้ยอุ้ยไปแล้ว รับโอ้โหอยู่ในร้านแม่งดักผ่าหัว <laughs> หัวแยกเลย เอาเฮลเคิร์ดพี่วิ่งรอบเลยว่ะเฮลเคิร์ดเฮลเคิร์ดสักทีดิเฮลเคิร์ดโอ้ไม่โดน แตกเลยว่ะเฮลกู เฮ้ยเราเริ่มวิ่งเร็วแล้วเริ่มวิ่งเร็วแล้วเราเป็นตัวล่อตีนอย่างเดียวเราให้เพื่อนเราล่อตีนแล้วเราตีหลอกตีป้อมอย่างเดียว ข้างบนมีไลลา <laughs> ไปต่อไปต่อ เฮ้ยเลนกลางว่างว่ะเพื่อน ต้องเปิดโหมดก๊อตตีแล้วเปิดโหมดก๊อต หวายไม่เอาเจ็บ พอละ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยข้างบนข้างบนข้างล่างว่างเว้ย
Gracias.
หวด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  อะไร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 โอ้ยแม่งเอาอีกกูอีกแล้วอะไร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 โอ้ยแม่งโมโหแม่งโมโหมีคนโมโหหวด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  มีคนโมโห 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 ไปแล้ววิ่งไปเพื่อนไปแล้วเราไปพร้อมกันแล้ว มีคนโมโหมีคนหัวร้อนแล้วหนึ่ง
Un aliado ha sido asesinado. Necesito refuerzos.
มีคนหัวร้อนแล้วหนึ่ง อยู่ไหนวะเดี๋ยวพี่เช็คป่าให้น้อง หวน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 
Bajo ataque.
เรามีหน้าที่ทำ mission อะไรชูอะไรชูไอ้มึงไอ้
Un aliado ha sido asesinado.
เอานัดกู งัดผิดกูขอโทษ กูไปแล้ว
With chi, I hold my spear.
อันแน่ อันแน่อันแน่อันแน่ เฮ้สวัสดีเพื่อน สวัสดีเพื่อนกูวิ่งไวกว่ามึงเยอะอันแน่อันแน่อันแน่ งัดมาที่นี่ก่อนอย่าเพิ่งยุ่งกับเพื่อนกู
Ha sido asesinado.
กูไปแล้วกูเห็นเหลี่ยมแล้วกูไปแล้วกูไป แล้ว
Asesinato doble. Destruyó una torre.
Chaos will not prevail in this realm.
Finalizado. Retirada. Racha enemiga.
ตีป้อมแม่งอีกกูตีป้อมแม่งอีก กูตีป้อมแม่งอีกมาเด็มาเด็อะไรอะไรอะไรกูไปแล้ว มาเลยครับอุ้ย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 
The existence!
วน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 ยอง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 
Strong-willed.
สวัสดียูดาราเรารู้ว่าเธออยู่แถวนี้ ไอ้แม่งมากูหากูเต็มเลยวะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่งมากูเต็มเลยไปแล้วไอ้เหี้ยจูอย่ามายุ่งกับกู ไอ้เหี้ย ฟังตรงข้ามหัวร้อนแล้วอ่ะ ชิบหายแล้ว
¡Ataquen!
Chaos will not
เดี๋ยวพี่ไปใหม่ไอ้น้อง
Nuestra torre ha sido destruida. Un aliado ha sido asesinado.
เอ้ยอย่ามายุ่งกับเพื่อนกูมึง ให้เขาตีกันก่อนไม่ใช่หน้าที่มึงเฮ้ยตลกเหรอ
Finalizado. Enemigo.
โลสวัสดีไว้เพื่อน
Un enemigo
อย่านะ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 กูกูหวนนะอย่านะเอา
sido asesinado. Nuestra torre está bajo ataque.
Of
เอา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  พวกมึงอะไรกูเนี่ย
Torre ha sido destruida.
โล อันนั้นอันนั้นอันนั้นอยากอยากตายนะมึงอ่ะ ไม่มีคนหัวร้อนวะ
Hold my spear.
เฮ้ยวิ่งไว้วิ่งไว้วิ่งไว้วิ่งไปไว้วิ่ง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 วิ่ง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  อยู่ทลาหลอนว่ะ เฮ้ยสวัสดีไว้
Gracias.
แม่งมีคนหลอน ไปละ
My spear abides by the law of yin and yang.
ภารกิจของเรายิ่งใหญ่กว่านี้เราจะมาเสียเวลากับไอ้พวกนี้ไม่ได้
Oceans part.
<laughs> โอ้โห damage damage ทำไมมันเบาจังวะ นี่นี่กูตี damage แล้วเหรอเนี่ย
Tu equipo
ไอ้กูได้เป้าบนมาอีกแล้ว
torre.
ไอ้ไปแล้วเพื่อน
Enemiga.
เพื่อนเพื่อน ไอ้ยูโนลาวิ่งตามกูทั้ง map แล้วอะ
Asesinato doble enemigo. Finalizado.
ฮัลโหลเพื่อนสวัสดีเพื่อน
Asesinato doble.
หวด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 ตีตีตีบอยตูดบอยตูดบอยตูดกูไปแล้วไอ้เหี้ย
Finalizado.
เนี่ยแองเจล่าแม่งเจอบอยตูด
Aniquilado.
เดี๋ยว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  อุ้ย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 ปังโก้ยายาไอ้ยายา ปังโก้วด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  แม่งไม่เล่นแล้วแม่งไม่เล่นด้วยแล้วไอ้ วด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  วดวด ไอ้ยามึงจะเอาอ่ะวายว้าวว้าวว้าว
Tu equipo destruyó una torre.
เฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
¡Mega asesinato!
หวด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  ปั่นประสาทเนี่ยชูแม่ง เดี๋ยวหวดหวดก่อนหวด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  สวัสดีทุกคนด้วยนะครับไปดันป้อมก่อนไปดันป้อมก่อน เพื่อเราตีบ้านแล้ว
Un aliado ha asesinado al Lord.
เย โด โอ้ดูแทงกี้โคตรแรง
Un aliado ha sido asesinado.
อุ้ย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 มีคนตายเฮ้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 ยตลกเหรอเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวิ่งอะไรมาเยอะแยะเฮ้ย เฮ้ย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 อะไรอ่ะเอาเอางัดนะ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 เอา กูไปแล้ว กูไปแล้วหน้าที่กูไม่ใช่ตรงนี้แล้วหน้าที่กูไปที่อื่นแล้ว สวัสดีไหมชูเพื่อน
Racha de asesinatos.
หวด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 
¡Imparable!
ชูไปไหนแล้วชู กูเจอยูโดลากูตายแล้วเนี่ยทำไปเล่นไปหวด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 
Tu equipo destruyó una torre.
มาเนี่ยยูโดลากูตีบ้านอย่างเดียวแล้ว เฮ้ยเจ้าไอ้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  แม่งมีคนแค้นว่ะ แม่งมีคนแค้นว่ะ
Tu equipo destruyó una torre. Retirada.
นี่แม่งมีคนแค้นว่ะ
Retirada.
ยูโดลาแม่ง flicker ใส่เลยแม่งโมโหจัด
Finalizado.
เดี๋ยวล็อกกันไปกันล็อกกันไปกัน ไปเราวิ่งเร็วอยู่แล้วเรา speed เร็วกว่านรกโอ้โหดูจูล่งดูยันดอนี่ skin มันต้อง skin นี้มันต้องเหาะเหินเดินอากาศได้ หมดทุกอย่างเลยชิบหาย วิ่งมาวิ่งไอ้ไอ้ไอ้อะไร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 จะเอาจะเอาจะเอาเอาดิกูงัดไหมเพื่อนกูฆ่านะเอาเอาดิเอาดิ วาบวาบหวดมัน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  หวดมัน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 เอาหวดมันหวดมันตีมันตีมันตีมันเคี่ยนมันเคี่ยนมัน ทีมกูคงปวดหัวแม่งไม่ทำเหี้ยอะไรวิ่งไปก็วิ่งมาเฮ้ยวันนี้ไม่ชูวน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 อันนั้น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 
And strong.
ยูดลามึงอย่ามึงอย่า อะไรเอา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 
My spear abides by the law of yin and
เดี๋ยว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  โอ้ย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 ตายตายตาย โอ้โหแม่งเอาอีกแล้ว แม่งยูดลาแม่ง หนีตัวไหนได้หนียูดลาไม่ได้อะ โคตรเซ็งเลย
Un enemigo ha sido asesinado. Ha sido asesinado.
สวัสดีคนด้วยนะครับ เรามาเล่นจูล่งป่วนชาวบ้านก็เฉยๆอะ skin ก็ล่อตีนอยู่แล้วแล้วสึกไปยืนวับกวนสตีนก็อีก
¡Ataquen!
ฮาตะเกน
I hold my
ไปไปไปเราวิ่งเร็วอยู่แล้ว ตัวเดียวที่เราจะไม่สู้คือยูเดลา ตัวอื่นเรายังพอไหวไหมยูเดลาไม่ไหวจริงว่ะเฮ้ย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 เราต้องไปช่วยเพื่อนเราก่อน เฮ้ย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 ตลกเหรอตลกเหรอคอสเอาเดเอาเด เอาเด เออเออฆ่ามันเพื่อนฆ่ามันฆ่ามันเพื่อนฆ่ามันเพื่อนฆ่ามันเพื่อนเดี๋ยวพี่เอาออกมาให้เอาออกมาให้ ไอ้ชูมาแล้วหวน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 น่าจะรอกูที่เหรอจะ flicker วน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 นั่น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 อะไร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 ขามึงสั้นน่ะชูวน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  ว่าชูอะไรมึง กูไม่เกี่ยวชู กูไม่เกี่ยวชู เฮียเวลตายเลย เฮียเวลตายหาฟรีเลย เวลบอกแม่งล่อซื้อกูเยอะ
My spear abides by the law of
ยูโดลามึงอย่ายูโดลามึงอย่าคิดมึงอย่าคิดจะ flicker มาอีหา
With chi, I hold my spear.
ไอ้เพื่อนเรามีภัยไว้เพื่อนเรามีภัยไว้เราต้องวิ่งไปแล้วเราต้องวิ่งไปแล้วฮัลโหลฮัลโหล my friend กูอยู่ข้างหลัง ไอ้
Retirada.
ไอ้ไอ้ฟังโก้ไอ้เหี้ยมึงตีกูก็ตายแล้ว
Asesinado.
แม่งโคตรบางเลย flicker ไม่ทันแม่งมีการพิมพ์เล่นได้ดีด้วยกูโดน report แน่เลยพวกมึงเนี่ย พวกมึงเนี่ยยุให้กูทำอะไรอีกแล้วเนี่ย ล็อกเกิดครับยี่สิบวิเลยฮะ
Necesito refuerzos.
เยนโดเอานัดต่อยสองหมัดชูจะตายอ่ะ ไอ้เพื่อนเราตีหลอดแล้ว
Un aliado ha asesinado al Lord.
Hello สวัสดีครับ ไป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 
Finalizado. Bien jugado.
อียูกาโต
Iron may break, but never my will. Mountains shake,
Hello my friend Hello <laughs> ไอ้เหี้ยอยู่ดาราใจเย็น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 
Chaos will not.
พวกนายไม่ใจเย็นกันเลยอ่ะพวกนายแม่งจะผ่าเราอ่ะฮัลโหลวายฝ่าว่าวคนละหนทัน เอาชูมึงมาทำไมชูอุ้ย โดนยูดาราผ่าอีกแล้วแม่งไง
Finalizado. ¡Ataquen!
เหนื่อย เหนื่อยจะหนี ชิบหายจะแพ้เอาแล้วเนี่ย จะแพ้เอาแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยไลลาโหดเว้ยไลลาโหดเว้ย โอ้ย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 โดนไลลายิงล่วงหมดอะ
Un enemigo ha sido asesinado. Buen juego. Bien jugado.
เฮ้ยไลลามึงยิงป้อมด้านล่างหน่อยดิ ได้ดูได้ได้อยู่ได้อยู่ได้ super minion แล้ว
Tu equipo destruyó una torre.
<laughs> ออกอะไรวะให้มันวิ่งเร็วก่อน
Calls upon me.
หวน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 
Asesinado.
เรามีหน้าที่ยืนดันหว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 นเอาอีกแล้วไอ้ฟังโก้อะไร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  <laughs> ฟังโก้แม่งโมโห มันนี่ดิฟังโก้มาเร็วเร็วเร็วเพื่อนแล้วฆ่ามาแล้วโอ้โหแม่ง โอ้โหแม่งไม่ทัน แม่ <laughs> งกัดสวนแล้วแม่งโมโหแม่งไม่หนีเลยด้วยฟังโก้
Asesinato doble.
โอ้ ยากครับ damage แบบจูล่งแผ่นนี้แม่งแบบว่าตีป้อมแทบไม่เข้าเลยเห็นป่ะต้นเกมแม่งตีป้อมเข้าไม่ได้เลยคือถ้าจะให้เล่นวิ่งหนีแบบแบบแบบเมื่อก่อนก็ยากก็ก็วิ่งได้อยู่นะเมื่อกี้แต่ว่าถ้าเจอยูโดราดูดิแม่งโดนแค่สอง skill แม่งยังแตกเลยชิบหาย แต่เราก็ทำภารกิจของเราได้นะครับคือเราไม่ได้ฆ่าใครเลยนะครับ <laughs> แล้วก็โดน report ตามระเบียบแน่นอนพวกมึงนี่แหละ ยุกูเหลือเกินนะก็โอเคครับจบคลิปนี้แล้วกันนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ นะสวัสดีครับก็นะ อยากได้ skin สวยๆแบบนี้ก็ codashop เลยฮะ อัดเก็บไว้ลงเล่นแล้วกันนะ <laughs> เหนื่อยอัดคลิปแบบนี้